ศาลอาญารัชดาพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญา 8 โจทก์ ได้ยื่นฟ้องนางสาวพรรณิกาวานิชโฆษกคณะก้าวหน้าในจำเลยฐานความผิดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศหรือก่อให้เกิดความตระหนกแก่ประชาชนพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2550 มาตรา 14 วงเล็บ 2 และฉบับที่ 2 พ.ศ. 2560 มาตรา 8 สำหรับพฤติการกล่าวหาสรุปว่าเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2556 ถึงวันที่ 9 มิถุนายน 2562 จำเลยมีการโพสต์ข้อความลง Facebook ของจำเลยให้ผู้อ่านเข้าใจว่าสถาบันถูกใช้เป็นอาวุธในการทำร้ายผู้เห็นต่างหรือฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง และบทกลอนคำทำนายในอดีตที่เป็นเหตุให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนกอันเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ